สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ในทุกๆวันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเร็วมากๆเลยนะคะ จะสิ้นเดือนมีนาแล้ว จะเข้าสงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยเร็วมากนะคะ กลางปีจริงๆ ทุกๆเช้าแบบนี้เรามาเช็คพลังงานกันมาดูว่าไพ่อยากสื่ออะไรให้กับทุกๆคนได้รู้ ฟังไว้เป็นภูมิคุ้มกันจิตใจ guideline สร้างความสุขสร้างพลังงานของทุกๆคนในวันดีๆในทุกๆวันนะคะ เพื่อใช้ชีวิตเพื่อสร้างสร้าง passion ของเราเดินตามความฝันของเราให้ได้นะคะทุกคน มาดูกันค่ะวันนี้ได้เป็นพลังงานของ Ace of Wands นะคะ ไฟ ไฟแห่งการตื่นรู้ ไฟแห่งจิตวิญญาณ ไฟแห่งความฮึกเหิมภายในใจของคุณ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย ไลฟ์สไตล์ ความมั่นใจ บางอย่างที่มันเป็นบางสิ่งของเอ่อความหลงไหลนะคะ พลังงานของคุณมันมันก่อเกิดในเรื่องของ passion ความตั้งใจ ความมั่นใจ ความเอ่อเหมือนเหมือนมันเหมือนมีบางอย่างที่กระจายนะ กระจายให้คุณรู้สึกว่ากระตุ้นในตัวเอง กระตุ้นในพลังงานของคุณ กระตุ้นบางสิ่งบางอย่างให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ให้คุณเชื่อมั่นในความฝัน ให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังสะท้อนออกมาในตัวตนของคุณมันคือมันคือพลังนะคะ มันคือ power power อยู่ที่สองมือของคุณ power อยู่ที่ตัวตนของคุณ มันกำลังจะเกิดการกระตุ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลง กระตุ้นการมองเห็นความเป็นจริง กระตุ้นไฟแห่งความพลัง มันมีพลังในร่างกาย มีพลังในจิตใจ มีพลังในความคิด มีพลังในไอเดีย มีความกระตือรือร้น active ตัวเองนะ เพื่อที่จะได้เหมือนกัน เอ่อ เหมือนกับส่งพลังหรือผลักบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นสิ่งที่ลบๆ ที่เป็นสิ่งที่ negative ไม่ดีออกไป แล้วเหมือนมันกำลังจะสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นไอเดีย เป็นการเดินทาง เป็นความคิด หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมาก คุณ flow นะคะ บางอย่างในตัวตนคุณกระตุ้นให้คุณรู้สึก flow ตัวเอง เมื่อคุณรู้สึกว่าซึมซึมซับกับพลังงานนั้นแล้ว อนุญาตให้สัญชาตญาณของคุณมัน flow ไป มันไหลไปกับสายน้ำ สายน้ำไม่มีทางไหลกลับใช่ไหมคะ ให้มันไหลไป เป็นคลื่นพลังงานไหลไป ยอมรับ ตื่นรู้ยอมรับเข้าใจ สถานการณ์เหตุการณ์ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ตระหนักมีสติมีสมาธิกับตัวเอง ทุกอย่างเมื่อรู้สึกว่าเรา เราให้อภัยตัวเอง เราเคารพ เราให้เกียรติตัวเอง ทุกอย่างให้มันไหลไป มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มันจะเกิด เหตุการณ์ สิ่งใหม่ๆเข้ามา งานเข้ามา ความรักเข้ามา เงินเข้ามา ความสำเร็จเข้ามาในตัวตนของคุณ ความอุดมสมบูรณ์ ในตัวคุณ ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากๆค่ะ Ten of Wands เพราะว่าคุณ ลุย ชีวิตอย่างหนัก คุณพยายามมาอย่างมากนะ คุณผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย ความหนักภาระหน้าที่ ความเจ็บ ความเสียใจ ความหนักอึ้งบางอย่างในชีวิตของตัวเอง และคุณก็ใกล้ถึงเป้าหมายของคุณแล้ว เป้าหมายแห่งความสำเร็จ เป้าหมายแห่งความมั่งคั่ง เป้าหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์ ครอบครัว คู่ชีวิตความรัก บางอย่างที่คุณรอคอย มาดูว่าพลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน อะไรกำลังจะเกิดขึ้น ความสงบภายในใจของคุณเกิดขึ้นแล้ว สัญญาณความสุขอย่างแท้จริง เกิดขึ้นกับคุณแล้ว Nine of Swords อย่ากังวลใดๆ คลายบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดมาก ที่คุณวิตกกังวลออกไป Queen of Swords เชื่อมั่นในตัวตนของคุณ บางอย่างกำลังดึงคุณมาให้ค้นหาความสุขของคุณ ค้นหาความสุขของคุณอย่างแท้จริงในตัวตนของคุณ บางอย่างกำลังเรียกคุณ เรียกคุณให้เปิดทางและเปิดใจ กับสิ่งที่คุณต้องการ เหมือนคุณกำ- กำลังคอนเน็กกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย คุณรอคอยอะไรอยู่ คลายความคิดความวิตกกังวล และฟังเสียงสัญชาตญาณหัวใจของคุณ เมื่อคุณปลดปล่อยอย่างที่ The Fool Beginnings อย่างที่บอกไปตอนแรกเมื่อคุณปลดปล่อยพลังงาน บางอย่างที่คุณรอออกไป คุณสารภาพความรู้สึกภายในใจของตัวเอง คุณเคารพและคุณให้เกียรติตัวเอง ไม่ว่าคุณกำลังที่จะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร ในอดีตที่ผ่านมาเจออะไรก็ ก็แล้วแต่ ให้อภัยปล่อยวางกับสิ่งนั้น วางความคิดความเครียดลง ใช้ intuition ความรู้สึกของคุณ The Fool ให้ ให้เดินออกไปสู่ภายนอก ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นในเส้นทางใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ผู้คน การงาน การเงิน ปล่อย บางอย่างของตัวคุณให้เป็นอิสรภาพ ปลดล็อกความคิด ปลดล็อกอะไรที่คุณรู้สึกติดอยู่กับตัวเอง ติดอยู่กับความคิด ความเครียด ความเศร้า ความวิตกกังวล หรือ บางอย่างที่ขังตัวเองไว้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม โรคซึมเศร้า บางอย่างที่เราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้น มันกลายเป็นบางอย่างที่มันเป็นไปแบบอัตโนมัติกับความคิดความเครียดไมเกรนอะไรแบบนี้สุขภาพต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ ให้มันฟรี ความสุขที่แท้จริงของชีวิตเราคืออิสรภาพ เมื่อคุณติดอะไรอยู่บางอย่างแล้วคุณไม่ปล่อยตัวเองมันคือการกักขังหน่วงเหนี่ยวตัวเอง คุณต้องการความรัก คุณอยากมีความรัก คุณอยากเจอความรัก คุณออกตามหาความรัก แต่ไม่วิ่งตามหาความรัก คุณไปสร้างมิตรภาพใหม่ๆ ออกไปแฮงเอาท์ ออกไปเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเดทออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่จงตระหนักความเป็นตัวของตัวคุณเอง อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ให้ intuition inner สัญชาตญาณของคุณ flow ไหลไป ไหลไปกับสิ่งนั้น เมื่อคุณไม่ระแวง เมื่อคุณรู้สึกเบาสบาย เมื่อคุณมีความสุข เมื่อคุณมีความอบอุ่น นั่นคือสัญญาณที่ดี แต่อะไรที่คุณรู้สึกว่ามีสัญญาณที่ระแวง ระวัง คุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดการตัวเองยังไง คุณรู้ว่าคุณจะต้องมีสติกับตัวเอง มีการวางแผนความคิดในตัวเอง คุณ control คุณจัดการตัวเองได้ Beginning คือการเริ่มต้นบทเรียนใหม่ๆของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอิสรภาพแห่งความสุข ไอเดียความคิดสร้างสรรค์งานเงินหลายๆสิ่งหลายอย่างที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เหมือนคุณกำลังปลดปล่อยพลังงานของตัวคุณเองว่าฉันจะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ฉันจะไปในวันข้างหน้าที่ดีกว่า ฉันจะตัดสินใจเริ่มต้นในสิ่งที่ดีกว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ไพ่อยากจะบอกอะไร Seven of Cups Four of Cups เกิดขึ้น บางอย่างมันอาจจะอึมครึม The Tower ทุกคนพลังงานวันนี้แปลกมาก ความรู้สึก มันเหมือน มันเหมือนจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึก การลังเล ไม่ได้ดั่งใจ ความวุ่นวายนะคะ The Tower บางอย่างกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น ความ ความจริงบางอย่างที่กำลังจะปรากฏ เรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ โอ้โห The Sun มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะ control ได้ ยิ่งไป control ยิ่งไปคิดกับสิ่งนั้น ยิ่งควบคุม ยิ่งเข้าวิ่งเข้าหา มันกลายเป็น บางสิ่งที่เป็นเรื่องราวความหน่อย หรือเรื่องราวที่ห่างไกลออกไป หรือว่าการจบ เพราะฉะนั้นมันจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วอย่างที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว บางอย่าง บาง บางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นช้า จนคุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อไปเอง เซ็งไปเองก็ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้คุณได้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า มันจะทำให้คุณเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้น คุณจะมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า สิ่งที่ใช่กำลังจะเกิดขึ้น ความจริงที่กำลังจะปรากฏ มันเหมือนกับความรู้สึกว่าบางอย่างมันเป็นความย้อนแย้ง บางอย่างมันเกิดเหตุการณ์เดิมๆเกิดขึ้นกับคุณอีกแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าบางสิ่งกำลังทำให้คุณได้ทบทวน ทบทวนเพื่อให้คุณได้มั่นใจ เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ เพื่อให้คุณได้ตัดสินใจใหม่ก็ได้เช่นกัน ใจเย็นๆนะคะ มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอ ในเร็วๆนี้คุณอาจจะเจอเรื่องราวที่ ว้าว ไม่คาดคิดเกิดขึ้น Ten of Pentacles คุณอาจเจอเรื่องราวที่ไม่คาดฝันบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจเจอเรื่องราวที่อยู่ๆคุณอาจจะได้ คือมัน ว้าว ว้าวที่สุด Six of Cups เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันรู้สึกพลังงานอะไรที่มัน มันมากกว่านั้น มันเป็นเลเวลที่สูงกว่า มันเป็นบางสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่มากกว่า เพราะว่าคุณกำลังมองหาสิ่งที่ที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษมากกว่าที่เป็น อะไรที่รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกเจ็บปวดยังไงก็ตาม คุณกำลังเจอสิ่งที่ดีกว่า The Tower ความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในสิ่งที่คุณพยายาม คุณกำลังสู้ตัวเองอย่างหนักมากๆ เพื่อความสำเร็จในชีวิต เพื่อความ abundance อย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรก ความ abundance ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินที่กำลังจะเข้ามานะคะ มันเป็นบางสิ่งอย่างที่เป็นเรื่องของ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณคุณกำลังเกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตอย่างมหัศจรรย์มากๆ ความไม่น่าเชื่อในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณคิดคุณวางแผนอย่างหนัก เพื่อที่จะได้เจอชีวิตอิสรภาพที่ดีกว่า ความฝันของคุณที่คุณคุณกำลังจะกลายเป็นจริง เพราะว่าคุณอดทนมากๆกับสิ่งที่คุณคุณทำ คุณวางแผนมาเป็นอย่างดี คุณทำงานหนักมาก คุณทุ่มเทมาก เพราะคุณอยากได้ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต อยากมีเงินก้อนใหญ่ อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากแต่งงาน อยากมีชีวิตคู่ อยากมีคู่ชีวิตที่ดี เพราะคุณรอ และคือคุณเหมือนกับว่าคุณปลดปล่อยพลังงานของคุณออกไปอย่างที่บอก แล้วคุณเหมือนกับรอคอยความอดทนของคุณ คุณอดทนกับการเป็นโสดในตัวเองมากๆเลย เพื่อเจอสิ่งที่ดีกว่า เพื่อเจอชีวิตที่ดีกว่า สิ่งนั้นมันกำลังจะตู้มเข้ามาหาคุณ The Tower เรื่องราวบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อความ ช็อกเซอร์ไพรส์นี่คือเหตุการณ์ช็อกเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อยู่ๆคุณอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะได้ได้บ้านได้รถได้เงินก้อนใหญ่มาหรือว่า ได้สิ่งที่คุณมุ่งหวังได้ความสำเร็จเกิดขึ้นมันมันคือเซอร์ไพรส์อะค่ะมันคือ King of Pentacles มันคือความร่ำรวยความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักคนรักที่จะเข้ามาหาคุณได้เจอใครได้เจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณคู่ควร คุณคู่ควรที่จะได้เจอสิ่งที่ดีกว่าได้เจอ ความ ความสำเร็จที่ดีกว่า จากที่คุณเคยเสียใจเจ็บปวดมาจากที่คุณไม่เคยได้ได้รับการดูแล take care offer จากใครจากคนรักไม่เคยเลย มีแต่สูญเสียมีแต่ให้คุณจะได้รับสิ่งนั้น เพราะคุณกำลังเจอคู่ชีวิตที่ดีมากคุณกำลังเจอใครที่พิเศษและวิเศษที่สุดกับคุณดูแลคุณปฏิบัติกับคุณและความเป็นจริงด้วยความเป็นจริงที่ไม่เพ้อฝันแต่แต่ให้ process ของความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นแบบ step by step หรือคุณกำลังเจอเจอเหตุการณ์ที่คุณโอ้โหร่ำรวย คุณอาจจะกำลังร่ำรวยมั่งคั่งมากๆเลยแล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือนี่คือเรื่องราวที่แบบช็อกเซอร์ไพรส์คุณอาจจะรู้สึกว่าทำงานอย่างหนักคิดอย่างหนักวางแผนอย่างหนักเพื่อที่จะทบทวนอะไรบางอย่างกับตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าเงินนั้นมันกำลังเข้ามาหาคุณความ abundance กำลังเข้ามาหาคุณการปรากฏ เหตุการณ์ความจริงของชีวิตที่กำลังหล่นแล้วก็พุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ นี่คือเรื่องราวช็อกเซอร์ไพรส์ หรือว่าธุรกิจของคุณกำลังเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าหรือว่าการขยับขยายการเติบโตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น Four of Pentacles เพราะคุณรู้ใจตัวเองคุณอาจจะ แต่ต้องระวังเพราะว่าคุณอาจจะมีเงินเข้ามาเงินก้อนเข้ามาหรือว่าทำธุรกิจอสังหาหรือว่ากำลังแบบช่วงนี้ผลกำไรตอบแทนดีมากๆแต่ก็ต้องระวัง จัดการรายรับรายจ่ายของตัวเองให้ดี Four of Pentacles การเงินการวางแผนหนึ่ง สอง สาม สี่ว่าคุณจะทำยังไง อาจจะมีรายได้เข้ามาอาจจะมีรายจ่ายออกไปแบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดี จงเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีในตอนนี้เพราะว่ามันวัดคุณค่า ความสำเร็จคุณในอนาคตด้วย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ คุณกำลังเจอข่าวดีเจอเรื่องราวช็อกเซอร์ไพรส์มากๆ Ten of Pentacles แล้วก็ Six of Cups ใครบางคนจะกลับมาหาคุณ Soul Connection Soulmate หรือว่าคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็นคนไกลหรือว่า พลังงานแห่งความรักเนื้อคู่กำลังมาหาคุณเนื้อคู่คู่แท้ที่กำลังจะมา Nine of Swords และจะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยอาจจะไม่คาดคิดว่าการกลับมาหรือว่าการมาของเขามันทำให้ความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ชัดเจนเคลียร์ เพื่อที่จะ move on ไปต่อ สัญญาณความรวดเร็วอ่ะกำลังจะเกิดขึ้น การสื่อสาร การพูดคุยบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ว้าว ทุกคน อ่า นะ ไพ่อยากออกมานะ อยากให้เห็นนะคะ ยืนยันว่า Ace of Pentacles คุณมองหาอะไรอยู่คะ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้รับโชคดีแห่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมากๆ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ โอกาสงาน โอกาสเงินสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง คุณกำลังได้รับโบนัส ได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้รับโอกาสทำจ็อบใหม่ งานอดิเรก งานเสริม จ็อบเสริม โอกาสการพัฒนาการเติบโตในการเงินของคุณ และชีวิตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเฉลิมฉลองความสุข การมั่นหมาย การวางแผนอนาคต ความรัก ความสัมพันธ์ Ten of Swords เชื่อมั่นในตัวตนคุณ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าความฝันของคุณ เป้าหมายของคุณคืออะไร จงเดินตามสิ่งนั้นไปให้ได้ เชื่อใน intuition ของคุณ King of Cups The Chariot การเดินทางของคุณจะทำให้คุณโชคดี ข่าวดีจากแดนไกลทางไกลจะทำให้คุณรู้โชคดี คุณกำลังได้เจอใครที่เข้ามาได้รับโชคดีจากคนไกล คนแดนไกล หรือว่ากำลังที่จะได้เจอผู้คนใหม่ๆ หรือว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือเรื่องราวเหตุการณ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น มิตรภาพใหม่ๆ ในการเดินทาง มิตรภาพใหม่ๆของความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันดีมาก มันเป็นเรื่องราวที่ดีมาก เพราะว่าคุณ คุณรู้ว่ารอบตัวของคุณคือสิ่งที่ดี รอบตัวของคุณ มิตรภาพของคุณ connection ของคุณ คุณสามารถที่จะตัดใครออกไปได้ คุณสามารถที่จะเพิ่มเติมใครเข้ามาในชีวิตของคุณได้ เพราะคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง คุณรู้ว่าการรอคอยของคุณมีค่า และคุณคู่ควรที่ได้รับสิ่งนั้น คุณมองหางานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ มองหาความรักครั้งใหม่ สิ่งที่คุณมองหากำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะมองหาอะไรก็ตาม ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง คุณค่าในตัวตนของคุณ ทุกอย่างตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า สร้างงาน สร้างเงิน สร้างความสำเร็จ สร้างเงินทองไหลมาเทมา สร้างโอกาสดีๆมากมาย เพราะคุณ เพราะคุณคิดอย่างหนัก เพราะคุณลงมือทำ เพราะราชินีดาบ เธอมั่นใจในตัวตนของเธอ เธอมั่นใจในอิสรภาพของเธอ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้ คุณก็มั่นใจในตัวตนคุณเช่นกัน สวิตช์เป็นพลังงานของความเป็น ความเป็น เอ่อ ตัวเองนะคะ Knight of Wands ทุกคน King of Swords เกิดขึ้น ไม่ธรรมดา The World เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงไม่คาดฝัน ความสุขเรื่องราวยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อิสรภาพ ความสุข เสรีภาพ คุณกำลังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณกำลังได้มีโลกใบใหม่ของตัวเอง โลกที่ใครบางคนเข้ามาเปลี่ยนคุณ หรือว่าคุณกำลังเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเอง บางอย่างเป็นเรื่องราวของ Soul Connection สะท้อน เพราะว่า Six of Cups เกิดขึ้น สะท้อนแห่งความเป็นตัวของตัวคุณเอง สะท้อนแห่งความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือความสุขของคุณ นี่คือ energy ของคุณที่คุณต้องการ คุณกำลังได้รับความสำเร็จ คุณกำลังเติบโต คุณกำลังสู่อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมาก The Sun ขึ้นอีกครั้ง Knight of Swords คุณกำลังได้รับคำตอบ คุณกำลังได้รับโชคดี Five of Swords ใครบางคนต้องการคุยเคลียร์ติดต่อกับคุณเพื่อที่จะได้เห็นช่องทางความสามารถที่จะเดินหน้าไปต่อนะคะ ใจเย็นๆ คุณมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดอันมหาศาลมากๆ และคุณเหมือนกับว่าจะได้ดึงดูดใครบางคนเข้ามาหาคุณ Six of Swords ชีวิตมีอุปสรรคมีความท้าทายเกิดขึ้นเสมอ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จมากๆเลย และชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สดใสกระตุ้นจิตวิญญาณที่ฮึกเหิมของคุณให้เกิดขึ้น แล้วเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในทุกๆวัน ทีนี้มาขอคำตอบของไพ่สำหรับนี้ ขอคำตอบของไพ่สำหรับนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว Dog นะคะ Powerful อู้ ทุกคน <laughs> ไพ่ออกมาเป็นเรื่องของ career นะคะ ที่หล่นออกมาด้านล่าง เป็นหน้าที่การงานตำแหน่งของคุณกำลังเกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆ Fire ความร้อนแรงกำลังจะเกิดขึ้น powerful ความสัมพันธ์ หรืออะไรบางอย่างที่คุณกำลังถูกปกป้องด้วยพลังงานของความ ความรัก ใครบางคนซื่อสัตย์เคารพและให้เกียรติคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบริวารหรืออะไรบางอย่าง Spiritual growth เกิดขึ้นอีกครั้ง Fire Strong emotion Passionate love or hate ใจเย็นๆค่ะ นับหนึ่งให้ถึงพัน ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ มันเป็นการวัดอารมณ์ความรู้สึกของคุณในการตัดสินใจ ความสามารถ ความรู้ สิ่งพิเศษ คุณกำลังมีสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเติบโตนะคะ ไปสู่ในทิศทางของความสำเร็จจริงๆ งาน ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณภาคเพียรเพียรพยายามมาในเรื่องของงานที่คุณสอบแล้วสอบอีก แข่งขันแล้วแข่งขันอีก กำลังจะเกิดขึ้น จะมีการเติบโตในสายงานเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่น่าเชื่อ Happiness ใครบางคนที่เป็น ว้าว ทุกคน ความสุขของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับของขวัญจากใครบางคน อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็น birthday ของคุณก็ได้ Soul Connection ของความรัก Heart กำลังเกิดขึ้นกับคุณ Crown Crown ขึ้นอีกครั้ง ความเคารพ Trust your intuition สิ่งที่ไพ่หล่นมาต้องการให้คุณเห็นบางอย่างที่กำลังจะเกิดปรากฏการณ์ความจริงของความสำเร็จ ให้คุณได้รับรู้พลังงานแห่งไฟ พลังงานแห่งความสำเร็จ พลังงานแห่ง ความร้อนแรงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น มันลุกโชนจริงๆนะคะ กับความสัมพันธ์ connection ของใครบางคนที่เป็นดุจดั่งคนที่ปกป้องดูแล take care คุณ เพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การเติบโตในด้านจิตวิญญาณของคุณ soul connection ของความรักกำลังจะเกิดขึ้น trust เชื่อใน intuition เชื่อในสายตาของคุณ spiritual love bridge ปัญหากำลังจะถูกแก้ไขนะคะ time to get out and have fun ถึงเวลาที่คุณจะออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ ไปสนุกใช้ชีวิตกับช่วงจังหวะของชีวิตบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ปัญหาของคุณกำลังจะถูกแก้ไขนะคะ อะไรที่คุณมองหาอะไรที่คุณคิดคุณเครียดวางมันลง ปล่อยจอยอารมณ์แบบความรู้สึกของคุณ คุณรู้ไหมว่าคุณมีเสน่ห์มาก คุณรู้ไหมว่าคุณดึงดูดพลังงานบางอย่างเข้ามาหาคุณมากๆเลย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่สำคัญอย่างที่บอก เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ให้ไหลไป เหมือนสายน้ำ เคารพให้เกียรติตัวเองรักตัวเอง คุณกำลังเจอสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากๆ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก Four of Earth four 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 ขึ้นสองใบ Control จงให้เกียรติตัวเองเคารพตัวเอง คุณมีอำนาจ อำนาจอยู่ในมือของคุณ ความ abundance ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณค่าในตัวตนของคุณแสนวิเศษมากๆ ไม่มีใครดึงคุณค่าของคุณออกไปจากตัวตนของคุณได้ สิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอก The Emperor สิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ Six of Fire สัญญาณที่สำคัญมากๆ Page of Earth การเรียนรู้บทเรียนใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ สิ่งที่คุณขอกำลังมา ความฝัน ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณขออะไรไว้คะ นี่คือสัญญาณ โฟร์ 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 อีกแล้วนะคะ แล้วก็สัญญาณของชัยชนะความสำเร็จ Success Six of Wands หรือ Six of Fire นี่คือคุณ คุณคู่ควร คุณกำลังเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ The Emperor ความสำเร็จ ความเป็นผู้นำ ที่กำลังประสบความสำเร็จ Success ในหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่การงาน ธุรกิจการงาน เพราะว่าอย่างที่บอก power in your hands อำนาจอยู่ในมือของคุณ พลังอยู่ในมือของคุณ คุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังเติบโตมากๆ ชัยชนะความสำเร็จในทุกๆด้าน เพราะคุณพยายามมาอย่างมากๆแล้วที่คุณจะได้ทำในสิ่งสิ่งนั้น คุณกำลังประสบความสำเร็จค่ะ กรี๊ดนะคะทุกคน <laughs> กรี๊ดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ครอบครัว คนรัก ความรัก ว้าว ที่สุด success คุณเอาอยู่ คุณจัดการได้ เชื่อใน intuition ของคุณ เหมือนคุณกุมอำนาจเสน่ห์ความรักของใครบางคนไว้ด้วยนะคะ นี่คือสัญญาณของเช้าวันนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ